เอาละครับเรามาแจกรางวัลกันดีกว่าอันนี้จากวิดีโอเรื่องเกี่ยวกับยางเมสโคนะครับวิตอเรียผู้โชคดีคุณเสกแฟตนะครับเมสโซมีความนุ่มนวลสูงป้องกันการทิ่มตำแทงแถมยังมีคุณสมบัติเรื่องของความเบาอีกด้วยยินดีด้วยครับคุณเสกแฟตนะครับมาติดต่อมาทาง Facebook Fanpage Inbox เข้ามาได้เลยนะครับว่าเป็นผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวเราจัดส่งของรางวัลไปให้คุณ New Rock Rider นะครับน้ำหนักเบาลดความหนืดการยึดเกาะดีขึ้นจำนวน ที พี ไอ สูงทำให้นุ่มนวลนะครับผมยินดีด้วยครับ
โอเค วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องขององศาของจักรยานนิดนึงดีกว่านะครับ ก็วันนี้เอาตัวอย่างของเสือภูเขานะครับมาให้ได้ดูกัน แต่ว่าจริงๆ เดี๋ยวจะทำในเรื่องของรถ ที ที เสือหมอบอะไรแยกอีกทีแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ ก็สาเหตุที่จะมาคุยในวันนี้นะครับ ก็เพราะว่าเรามาคุยกันเรื่ององศาเนี่ย องศาของจักรยานโดยเฉพาะเสือภูเขานะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะในในประเภทของจักรยานแต่ละอย่าง อย่างเช่น เอ็กซ์ ซี หรือว่า All Mountain Downhill Enduro ประเภทนี้นะครับก็องศาของรถนะครับมีความแตกต่าง หรือแม้กระทั่งนะครับองศาของ เอ็กซ์ ซี กับ เอ็กซ์ ซี เองนะครับในปีเก่าๆกับปีใหม่ๆ องศามันก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรวันนี้นะครับก็เลยเอามาพูดคุยกันนิดนึงดีกว่า เอาเจ้า บี เอช คันนี้นะครับมาเป็นเรียกว่าแคนดิเดตของเราเอามาเป็นหนูทดลองในการพูดคุยในวันนี้นะครับผมเล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่า บี เอช คันนี้นะครับรถคาร์บอน Bh Ultimate อาร์ ซี คันนี้ก็คือเป็นรถแบบว่าองศาใหม่เป็น geometry แบบรุ่นใหม่ๆเลยนะครับ มีความเบา มีความ stiff เรียกได้ว่า stiffness to rate ratio หรือว่าความ stiff กับความพุ่งนะครับกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าขับสนุกขับดีเลย องศาของเขานะครับก็เป็นองศาปัจจุบันหรือว่าองศาใหม่สำหรับรถในตระกูล เอ็กซ์ ซี ในปัจจุบัน หมายความว่าไงก็เราเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะผมพยายามตั้งกล้องกับจักรยานให้ตรงกันนะครับ จะได้อาจจะเห็นได้ชัด ก็นี่เราก็จะตั้งแกนล้อหลังนะครับให้ตรงกัน จะสังเกตว่าอย่างแรกเลยนะ อย่างเงี้ยองศาของตัว seat stay นะครับ หรือว่าท่อตั้งตัวนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะเอียงมาอย่างนี้ ถ้าเทียบกับรถสมัยก่อนที่ค่อนข้างที่จะตรงนะครับ มันก็ทำให้เบาะหรือว่าตำแหน่งนั่งเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมาอยู่บนตัวล้อหลังยางหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขี่ลงอย่างเงี้ยปุ๊บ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 หรือว่าบางทีนะครับเราขึ้นเขานั่งปั่นอย่างเงี้ยครับ น้ำหนักก็จะถ่ายเทลงมาให้จิกกับล้อกับถนนได้มากขึ้น ถ้าเปรียบเทียบกับรถสมัยก่อนนะครับ ความเอียงความลาดตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ลาดเท่า นี่คือปรับเบาะดันออกมาสุดแล้วนะ อ่ะหัวขาดซะแล้ว โอเค ก็สังเกตนะครับ เราตรงนี้นะเอามือยัดเอานิ้วยัดเนี่ยแทบไม่ได้เลยนะ อันนี้เนี่ยเอามือยัดเข้าไปทั้งมือได้หมดเลยนะครับ การที่หางหลังตรงนี้สั้นนะครับ มันก็ทำให้เราคล่องแคล่วมากกว่าเดิมนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ นอกจากตรงนี้เนี่ยสั้นขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้เอนมากขึ้น เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเอนไปข้างหลังเยอะนะ ช่วงตรงเนี้ย ช่วง top tube ของเขาก็เลยต้องสั้นลงตามมาด้วย แต่ว่านะครับองศาของท่อ top tube เนี่ยก็ต้องเฉียงเยอะขึ้นเพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ย แกน แกนของรถนะครับมีความกว้างพอที่จะทำให้รถเนี่ยมีความนิ่งและเสถียรนะครับ แต่ว่าการที่แกนมันเฉียงไปเยอะแบบนี้นะครับ มันก็ทำให้มีความนิ่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถสมัยก่อนเนี่ยมันจะตั้งตรงนะครับ คอตรงนี้จะค่อนข้างที่จะตั้งตรงกว่ารถสมัยปัจจุบันนะครับผม แล้วก็ท่อนอนก็ค่อนข้างที่จะยาวกว่ารถในสมัยปัจจุบันนะครับผม สรุปแล้วนะครับ องศาที่เปลี่ยนไปมันก็ทำให้รถในปัจจุบันเนี่ยมีความ คล่องตัวมากขึ้น สามารถตะกุยหรือว่าเกาะหรือว่า จิกกับพื้นถนนได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นหรือว่าทางลงก็เรียกได้ว่าขี่ได้มั่นใจมากขึ้นนะครับสำหรับ Trek ตัวนี้นะครับอายุก็อยู่ประมาณ เจ็ด ปีแล้วนะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกที่ใช้ล้อ ยี่สิบเก้า เลยก็ว่าได้นะ เป็นความร่วมมือระหว่าง Trek กับ Gary Fisher Gary Fisher นี่คือบิดาแห่งเสือภูเขาล้อ ยี่สิบเก้า เลยก็ว่าได้นะครับ เขา ขายแบรนด์จักรยาน Gary Fisher ให้กับทาง Trek นะครับ แล้วก็มา collaborate แล้วก็ร่วมมือกัน แล้วก็มาทำเจ้า Trek คันนี้นะครับ นี่เป็นรุ่นแรก ๆ หรือว่าเป็นโมเดลแรก ๆ ที่ ทำออกมานะครับ เป็น Trek เวอร์ชัน Gary Fisher แล้วก็เป็นสี Raw Lacquer Limited ณตอนนั้น เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ก็ขี่โอเคครับ สนุกดี แต่ถ้ามาเทียบกับรถในปัจจุบันนะครับ รถในปัจจุบันก็จะมีความคล่องตัวกว่านะครับ มีความกระฉับกระเฉงมากกว่านะ วันนี้ก็เลยอยากจะเอาเรื่องเกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆแบบนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าบางทีนะครับวิวัฒนาการของรถจักรยาน โดยเฉพาะเสือภูเขานะก็มีการเปลี่ยนไปเยอะๆ ดูเผินๆ ดูภายนอกก็เหมือนกับว่ามันก็เหมือนเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างแล้วก็มีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะเสือภูเขานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเยอะมากกว่าวงการเสือหมอบเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นล้อที่เป็นล้อ boost ที่มันกว้างขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพนะครับที่เป็นแกนใหญ่แกน boost นะครับ แล้วก็ Quick Release ที่มาเป็น สิบสอง บ้างนะครับ มีเป็น สิบห้า บ้าง ใครที่ขี่เสือภูเขานะครับ ก็เอาเกร็ดความรู้พวกนี้นะครับไปลองศึกษาดูแล้วกันนะครับ ว่าเวลาที่เราจะเลือกรถคันใหม่ลองดูองศาของรถให้ดีนะครับ อย่างคันนี้นะครับไซส์ เอส เอ็ม เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ามีความคล่องตัวแล้วก็นะครับไม่ได้ใหญ่หรือว่าเล็กจนเกินไป ขนาดนี้ก็กำลังดีเลยนะ ผมสูงเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ยังขี่ไซส์แค่ เอส เอ็ม เองนะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกไซส์ของจักรยานก็ลองดูชาร์ตดีๆแล้วกันนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไว้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับ ใหญ่ไม่ได้แปลว่าคุ้มนะ ใหญ่อาจจะแปลว่าต้องจ่ายตังค์สองรอบก็ได้ เอาล่ะ ส่วนเรื่องรีวิวคันนี้นะครับ component หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ผมค่อนข้างที่จะ รีวิวไปหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นโช้คไม่ว่าจะเป็นล้อยางต่างๆนะครับ ส่วน groupset ก็จะเป็น groupset อันนี้เป็น สิบเอ็ด speed เป็น ดี โอ เอ็กซ์ ที นะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มากมายนะครับผม ส่วนคันนี้อุปกรณ์ที่เหลือนะครับก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ ก็ประกอบมาให้ครบเพื่อที่จะเอามารีวิวเฉยๆ แต่ก็ถือว่าเป็นรถที่แบบขี่แล้วสนุกอะ่ะแบบเออมันมากเลยยังไงก็ขอบคุณทาง เอ ซี Bike นะครับที่ส่งรถมาให้ได้ลองอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ถ้าจะไม่เอาคืนก็ไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันนะครับ ขี่สนุกมากเลย <laughs> จากนี้นะครับก็คงอาจจะเล็งๆดูนะครับว่ารถองศาแบบใหม่ๆนะครับที่น่าสนใจมีอะไรบ้างเดี๋ยวเผื่อจะเอามาลองใช้ส่วนเจ้า Trek นี่เราแอบมาทำเป็น gravel bike ไหมเออน่าจะมันเหมือนกันนะ องศาเนี่ยใช่เลยรถ gravel ประมาณนี้เลย ก็สำหรับเพื่อนๆที่ถามนะครับว่าเจฟให้รีวิวรถนะครับว่าขี่อะไรอยู่นะครับ ก็ถ้าเป็นภูเขาก็เป็นคันนี้แหละครับ ก็เป็น Trek Gary Fisher Edition นะครับ ก็ด้านหน้าก็ทำเป็นใบเดียว สามสิบสี่ ส่วนด้านหลังยังเป็น สิบ speed อยู่เลยครับ ล้อก็เป็นล้อของ Bontrager นะครับ ส่วนล้อตอนนี้ก็ได้ชุดใหม่มาแล้วครับ ล้อกับยางของ Vittoria นะครับ เดี๋ยวกำลังจะรอเปลี่ยนนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็เป็นโช้คของ Fox Racing นะครับ หลักอานนะครับก็เป็น Scandium นะครับของ Control Trek Scandium ก็เป็นหนึ่งวัสดุที่ เรียกได้ว่าอยู่กึ่งกลางนะ อยู่จะเบากว่าอลูมิเนียมนิดนึง แต่ว่าก็จะไม่เบาเท่าคาร์บอนนะครับผมก็เป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเกรดเบานะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้กันแล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาก็คาร์บอนไปเลยอ่ะแล้วก็ที่เหลือนะครับก็อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ Bontrager นะครับผม ซึ่งคันนี้นะครับก็ขี่สนุกดีครับ ขี่มา เจ็ด ปีแล้วนะครับ ก็ยังลุยอยู่ ก็ได้เวลาแล้วครับที่จะต้องมาอัปเกรดมัน เพราะว่าช่วงนี้อาจจะขี่บ่อยพอสมควรนะ เอาล่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ลองทิ้งไว้ได้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่พูดคุยกันนะครับ ยังไงก็วันนี้แวะเวียนมาหา แล้วก็อย่าลืมร่วมสนุกเล่นเกมกันนะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ